ผมถามคือมันดูเรียบร้อยดีอ่ะเราสังเกตนะมีมุดมีช่างลงมาอย่างเงี้ยครับดูหูอ่ะหูเห็นหูปะ
ไอตัวเล็กใช่ไหมคะ
ครับไอตัวใหญ่สิ
เอาไอตัวใหญ่
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูโกลเด้น2ตัวนะครับอายุ7ขวบกับ4เดือนครับไม่กระดิก เห็นนะ
หูเสืออ๋อหูสามเหลี่ยม
หูสามเหลี่ยมใช่ใช่ไม่ได้สะทกสะท้านเลยไม่ได้รู้สึกว่าแม่อยู่แล้วปลอดภัยหูอย่างนึงก็คือหูกระดิกไปกระดิกมาครับแบบเมื่อกี้ ไม่เสถียรแต่ตัวแรกของเราอ่ะเป็นโกลเด้นสายเขาเรียกว่างี้ไอ้นักขนอย่างเงี้ยขนลอนๆอย่างนี้นะมันจะมีช่วงหนึ่งเป็นสายที่ฝึกง่ายมากมันจะเก่งมันจะคาบของเก่งมาก
เขาก็เล่นกันแรงมากจน
เวลาเขามองผมอะคิ้วจะไม่โลกแต่เวลาเขาแอบมองคุณอะคิ้วจะขึ้นข้างเลย ของแค่จำ3 step เนี้ยแล้วเราจะไปใช้เรื่อง บอกถอยก็ได้สองถอย
หยุดกันนี่ถอย
ถอยแล้วเปิดเลย เฉยให้จำคำเฉยๆว่าถอยคืออะไรเนาะ
เนี่ยกระโดดเนี้ย
อ๋อ ไอ้นี่มันโซนตามภาษานี่ เคยแม้ว่าเขางับนิ้วนับมือแล้วของหล่น
งับ slipper ช่วงแรกๆแล้วโดนดุหนักมาก
ครับนั่ง เก่งครับเอาไปเร็ว เหมือนเจ้าของเขาสอนมาหน่อยเลยมึงนี่นะ ขอเก่งมาก
ขอไม่ได้
นี่ไง
ไอพี่ขอไม่บอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะแยกขอคำว่าขอคือไม่เคยทำได้เลย
เอพิวเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่งเก่งครับ
ถอยพี่ลูก
ไป
ถอยถอยถอย
เลย
เดี๋ยวนี้เก่งมาก
แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นที่ผมกำลังสอนคือ good attention การกระทำที่ดีให้ราคาเรารู้มาว่าถ้าแม่เข้ามาไม่กัดมือแม่ไม่ทำอะไรแม่อยู่เฉยๆเธอมาถูกทางชมเรียกชื่อนะเรียกชื่อแล้วชมสูงเอาเลยต่อกันเลย
เดี๋ยวนี้เก่งมาก
แค่นั้นถูกเราพยายามชิงพื้นที่กลับครับแรงจริงมีวิธีนะ
แรงเขาเล่นแรง
ถ้ามีเล่นถ้าเล่นแรงอ่ะถ้าเราเอาวิธี basic นะ ในนี้มีขนมน้องหมาไหม
มีค่ะมี
ถอยเก่งมากลูกอันนี้เนี่ยเดี๋ยว ทีละคนทีละคนเดี๋ยวคุณเจ้าของต้องทำแบบที่ผมทำอ่ะถอย
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่
เดินเข้ามาแล้วบอกว่าถอย
พี่ลิศต้องเข้ามาด้วยเหรอถอยถอย
เวลาเราขอถอยใช่ไหมครับผมขอคำเดียวเป็นสัญลักษณ์ครับ A ไป B ง่ายๆเลยคำว่าถอยและ action เขาที่ต้องทำคืออะไรแต่ถ้าเราบอกถอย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 แทนที่เขาจะจับคำว่าถอยครับเขาจะจับเสียงสูงถอยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ยินเสียงสูงกับจังหวะที่เขาเห็นเขาจะจำว่านี่คือเรื่องสนุก มันจะแกล้งบ่อยมุดจับอย่าแม่เจ็บแม่เจ็บอย่างเงี้ยมุดเปลี่ยนไม่ถึงบีบพูดแค่นี้นะเราจะรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยฉันจะเริ่มจำ memory ว่าถ้าฉันเบื่อแล้วจะกัดแม่ เหตุการณ์ตรงเนี้ยอะไรเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราสนใจเพราะเราต้องการให้สอนให้เจ้าตัวเล็กครับมันนั่งนิ่งๆเป็น space นั่งนิ่งๆแล้วก็ชมเขาคิดแล้วเชื่อไม่ใช่กลัวแล้วเชื่อกลัวดื้อแต่ว่ามันดื้อแบบฉลาดนะเพราะว่าเวลาที่เขามองผมอะตาเขาจะกลมแต่เวลามองแม่ด้วยความกลัวคิ้วไม่กระตุก
ที่มันชอบทำคิ้วอย่างนั้นอะ
ใช่ใช่
มัน
รู้ว่าจ่าฝูง
อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นจ่าฝูงแต่อาจจะรู้สึกว่าแม่มีเส้น red line ตรงนี้ชนะ
จนหมาจ่อยสงสัยใส่หนูอ่ะ
มีความเป็น dominant ความผู้นำสูงมากเพราะเวลาเขาเล่นกับพี่เนี่ยเห็นการล็อกคอปะ และสมมติน้องหมาครับเป็นหมาหัวอ่อนเวลาพี่มันแยกเขี้ยวอ่ะด้วยวัยเนี้ยมันควรจะจ่อย เล่นกันแรงอ่ะให้ใช้วิธี distract แต่เรา distract ในทางบวก positive สมมติไม่โดนใจ เนี่ย คือให้เขาคิดเองครับ เก่งมาก แล้วยื่นมือ แต่ที่กำมายื่นมือเพื่อให้มันโฟกัสกับมือแล้วค่อยแบเนี่ยแล้วก็เขาจะเริ่มวาวุ่นกับผมเฮ้ยอยู่ใกล้ตัวนี้มันมีแบบเหมือนแบบ food machine อ่ะแต่ food machine ของผมไม่ใช่บอกว่าการเรียกร้องกดกิ่งแล้วผมให้นะมันต้องรอจังหวะต้องคิดก่อนว่าแล้วจะทำไงให้ food machine ตัวเนี้ยมันเปิดอาหาร เริ่มการ standby อ่ะ สุนัขเนี่ยมันจะทำได้หนึ่งอย่างถ้าไม่มีสติกับเราอ่ะความซนมันหายเรียกก่อนแล้วมันไปหาแล้วมันไปเลี้ยงนั่นคือออนถ้าเดินไปเองอ่ะแสดงว่าเขาตั้งใจข่มว่าพ่อเขานั่งเก้าอี้ตัวเนี้ย ข่มได้ไหม อย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแรกครับสำหรับผมอ่ะผมสอนให้เขาคิดแล้วเชื่อก็คือการทำตัวดีๆไม่ต้องทำอะไรแรก มันจะมีจังหวะง่ายๆครับ1 2 3เรียกชื่อสร้างคำพยายามใช้คำนี้กับสถานการณ์นี้เท่านั้น แจมลูก อย่างเงี้ยเพราะว่าคุณใส่อย่างนี้ทุกวันแจมหลอกคนแปลกหน้าช่วยสอนหมาเราเพราะ
เขาพยายาม get ว่าเราทำอะไรต้องการอะไรจากเขาเพราะเขาโตแล้วหน่อยนึง
ใช่ ถูกอันนี้มีสติแต่ไอ้นั่นไร้สติด้วยอายุนะด้วยอายุนะสังเกตนะครับพี่กับน้องเวลากัดกันอ่ะผิดคนละตำแหน่งนะพี่เวลากัดน้องอ่ะจะกัดแค่หลัง
<laughs> ด้วยอายุเข้าใจ อืมอืม
แต่น้องเวลากัดมันกัดคอคือเอาจริงคือจะเอาชนะให้ได้แต่กัดหลังของพี่อ่ะคือการห้ามปราม เพราะมันยอมทุกเม็ดครับ
อ๋อเขาก็ชอบตัวนั้น
ใช่ เธอพวกเธอนี่นะ เก่งมาก มือเลอะหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะทำให้เขาง่ายขึ้น เวลาคุณกำนะสองข้าง ยื่นเลยยื่นพร้อมกันเลย ถูกแล้วก็แบถูก ค่อยๆดึงสติไป ให้กบจะเกิดความเคยชินใหม่สุนัขจะเก่งก็ต่อเมื่อมีพฤติกรรมใหม่ลองดูว่าน้องหมานั่งได้ไหมถ้านั่งเองถ้า ให้เลยดีอันนี้โอเคไม่ต้องให้ไม่มีขนมไม่มีเหรอ
เจ๊เก่งมากไอพี่เก่งมาก
ใช่แค่นี้ good attention การกระทำที่ดีบางทีไม่มีขนมครับแต่สถานการณ์มันใช่บูมาเสียงสูงเข้าไว้ได้ยินกับหูคือเฮ้ยสัญญาณให้มาไอ้คำว่าที่ดีกับหูผมก็คือไอ้คำชมของเราเนี่ยครับได้เป็นทรายไปสมมติอยากชมซ้ำ ชม
เจเม่เก่งมาก
เห็นปะมีเฉียด
จะให้งับ
คือแบบเราสามารถละเอียดกับเขาได้ครับแต่เราต้องละเอียดให้เป็น ไม่พูด ธรรมดาเรานะเวลาเข้ามานั่งจังหวะแรกครับฝึกนี้ก่อนเลยกลับไปเริ่มกัดกันก็ฝึกอีกสัก5 นาทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไว้มาขึ้น โอเคนี่ว่าเจ้าหมวยกอดแต่ว่านี่มันจับหงายโดยธรรมชาติไม่ได้นี่แสดงว่ามีอาการป้องกันตัวนะ เก่งมาก หงายเก่งมาก เก่งมากครับ อ่ะไป go ถ้าผมปล่อยไปครับแล้วเขาไม่โดดขึ้นไหล่ผมอะ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าข่มจังหวะนิดเดียวนะชี้นำมันนิดเดียวอะโอเค ถ้าสมมติเขากลัวเขาก็จะไม่มาหาผมแล้วสังเกตว่าเวลาเขามาหาผมอะเขามาจากด้านหน้า หงาย เก่งมาก เวลาหงายเงี้ยครับเราใส่คำเข้าไปจริงๆแล้วมันก็คือการข่มแหละแต่ว่าเราจะข่มด้วย word สมมติเขาดิ้นอย่าเพิ่งปล่อยเวลาเขานิ่งปุ๊บให้คุณนับ5วิในใจ1 2 3 4 5ไปได้ เป็นคำครับ นะ เก่งมากครับเอาไปแล้ว สายเนี่ยมันจะคล้องเหมือนกันครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ไปด้วยให้ไปด้วยให้ไปเลยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว
อ๋อขอบคุณ
walk เนี่ยจะเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยครับ โอเคเอาตรงนั้น ถึง
ก็กลับหลังหัน
ข้างเราถูกแล้วหย่อนสายนิดนึงนับ5ในใจองค์ประชุมถูก อันอย่างเงี้ยลองของผมบ้างถ้าเป็นผมเป็นไง จังหวะ1 1 2ชี้นำอย่างเดียวเลือกชี้นำครับคนแค่นี้ดึงเบาๆปึ๊บนะครับ ไปหางชี้ลงคือคิดนะ1 2 3 4 5เจลลี่เก่งมาก1 2เก่งมากไม่ต้องจำเสียงสูงนะครับไม่ลุกปุ๊บบอกไม่ opposite side ผมหันทางนี้ถ้าหันทางนี้ก็ลุกมือ50ปล่อย eye contact เก่งมากลูกถ้าสื่อสารตรงครับก็จะยกหน้ามองเนี่ยลุกปุ๊บบอกไม่หนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีว่าสี่ด้านนั่นคืออะไรอันนี้คือที่สองที่คุณต้องทำเพิ่มนะ เก่งมากลูก เก่งมากลูกคอย eye contact เก่งมากคอย เวลาทำอย่างนี้อย่าถือขนมนะครับ เก่งมากคอย เก่งมากคอย มาแล้วมาแล้ว เก่งมาก เวลาทำอย่างนี้ห้ามถือขนมถามว่าทำไมห้ามถือขนมในเมื่อเมื่อกี้ตอนแรกอะเราถือขนมตลอดเวลาผมต้องการให้เขาอะยอมรับเรา ล้วนๆห้ามถือขนมนะฟรี ถ้าเป็นผมนะผมใช้คำว่าฟรีให้เขารู้ว่ามันจบแล้วคือลื่นเนี่ยฝึกง่ายสุดแล้ว นั่งเก่งมากครับ
แล้วค่อยไถไถไถ
ใช่ใช่ใช่ หมอบเก่งมากอยู่ในท่าหมอบค่อยสั่ง นะ หมอบเก่งมาก เบิร์นได้หมอบเก่งมาก bookmark word รางวัล ที่มีกระเบื้องอะนั่งง่ายเพราะมันสไลด์หมอบเก่งมากเนี่ยครับระบุเป็นคำอย่ารัว เล่นได้ ถูกค่อยๆไหล พอเขาลงไปค่อยบอกเขาหมอบ
หมอบ
แล้วก็ปล่อยทีละชิ้นทีละชิ้นขยับไปขยับมาวางอย่างนี้เลยครับ
เก่งมาก นั่งลง
สนใจพี่ไหมแต่เขาสนใจคุณมากกว่าพี่เขาแล้วเรื่องที่จะสนใจเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมแล้วไอ้ของสิ่งแวดล้อมผมอะอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เราอะผมถือว่าสิ่งแวดล้อมหมด ลองดูครับ1 2กลับหลังแล้วเดินเลยครับแต่เริ่มเดินจนจบเดี๋ยวนะ เนี่ยนั่งออกรถ defense นับ5หมอบยิ่งดี1 2 3 4 5ถูกเสร็จปุ๊บ กลับชมใจ eye contact ผมจะเช็คเรื่องนี้ eye contact กับทรงหู ถ้าเขายกหน้ามองเนี้ยคุณได้แต้มเต็มๆชม
เก่งมาก
กลับด้านข้างแล้วชม
เก่งมาก
ด้านหน้า อันนี้คือ eye contact กับการยอมรับนะครับ ชม
เก่งมาก เอฟมา เอฟมา
ถึงตัวแล้วชม
เก่งมาก
ใช่บอกฟรีแล้วเอาสั่งไหนจะคอ
เอฟฟรี
ถ้ามุกการฝึกตะเกียเขารับตามทันเขาจะยังรออยู่ สิ่งที่ต้องการคือเรื่องของสมาธิกับคำสั่งคอยไม่นั่นคือสั่งคอยขยับ เป็นจังหวะเลยกลับแล้วก็ชมน้ำแล้วก็เท
เอฟกินน้ำ
แล้วก็เทใช่ ถูกเนี่ยแค่นี้เองจริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับแค่บอกบทมันให้มันจำว่าเดี๋ยวได้กินน้ำเพราะว่าเรา
มันต้องชมไหม
กลับ แล้วก็ชมถึงสูงพอ กลับชมเนี่ย eye ชมครับ
เก่ง
eye contact คือยกหน้ามองนี้ถูก ชม
เก่งมาก
จบ นั่งยองๆแล้วรีคอไปครับ ถึงตัวแล้วชม
เก่งมากอะไรเราชมนะครับ
โอเค ลุกเลยครับลุกขึ้นฟรีเพื่อให้เขารู้ว่าเขาจบบทบริบทแล้ว